สวัสดีครับ วันนี้นี่คือ map ของ Bloxy Award นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าไปโหวตกัน อันนี้เป็นวิธีการโหวตใน Bloxy Award เดี๋ยวเราจะพาชมทัวร์ไปด้วยเลยนะฮะ อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า Bloxy Award อะ ในปีนี้จะมีอะไรบ้างครับ เอามามาดูกันเลยนะครับ นี่ นี่คือ นี่คือจุดโหวตฮะ แต่ละจุด สามารถคลิกเข้าไปดูได้ Video of the Year นี่เป็น trailer หนัง เอ้ย trailer เกม ไม่ใช่ trailer หนัง อ่ะ แล้วก็ออกนี้ อันนี้แตกต่างมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิวข้างหลังกัน หุยเอฟเฟกต์การเข้าก็ไม่ใช่ เอฟเฟกต์การเข้าปกติของ map อื่นก็จะแบบ ปึ้งลงมาอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันมีแบบ อันนี้มีแบบเอฟเฟกต์แบบเหมือน warp อะเหมือน warp ในแบบหนังไซไฟต่างๆ กินน้ำครับ เจ็บคอ เอ้ย หิวน้ำ ไม่ใช่อะไร นี่เป็น โอ้ยเขาก็ทำดีนะ เรื่องนี้เหมือนแบบรถแบบ รถลอยฟ้า นี่มีเรือลอยฟ้า อันนี้เป็นรูปตึกต่างๆ เป็นแบบ อืม เฮ้ย เจ๋งว่ะ นี่เรา อันนี้เป็นวิดีโอ ออกได้ อยู่ข้างบน ข้างบนเป็นเหมือนแบบลูกบอลพลังงาน อันนี้เป็นเกม trailer เกม อันนี้เป็นที่โหวตค่ะ มีสี่ที่ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันโหวตกัน ผมก็ไม่ค่อยแบบ รู้ในการโหวตเท่าไหร่ อ๋อ กดอย่างนี้เลยเหรอ อืม เกม trailer ผมไม่ค่อยดูนะ ถ้าเลือกจาก ท่านผู้ชมอาจจะคิดต่าง ซึ่งไม่เป็นไรฮะ ทุกคน ชอบไม่เหมือนกัน ทุกคนสามารถเลือกได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเกมที่ผมรู้จักผมมีแค่ Tower Defense แค่อย่างเดียว ผมโหวต Tower Defense อันนี้ไม่รู้จักอะไรเลย ไม่รู้จักใครเลย ไม่ ไม่ อ่า อะไรก็ได้ ยำยิงยาวปากกาเป่ายิงฉุบ ยำยิงยาวปากกาเป่ายิงฉุบ เอาคนนี้ไปแล้วกัน Video of the Year เหรอ อ่ะ เราดูจากหน้าปกกันก่อน หน้าปก อันนี้ใช่หน้าปกไหม หน้าปกผมเอาซอง แล้วกัน ทุกคนอาจจะเลือกไม่เหมือนผม ซึ่งไม่เป็นไรนะ มา มาแบบ มาแบบเลือกไม่เหมือนกันได้ เออ Game of the Year ผมเล่นแค่ Adopt Me แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบ ถ้ากระแสเลยนะ กระแสที่แบบผมเคยเห็นอะ Piggy มาแรงเกือบเป็นแบบเหมือนเป็นเกมสตาร์ทอัพแล้วแบบมาแรงพุ่งกระฉูดไปเลย ผมเลือกให้ Piggy แล้วกัน เล่น new game ผมเล่นอยู่อย่างเดียว ผมเล่นอยู่สองอย่าง เอา Brookhaven กับ Island ถ้าผมเอาเป็นเกมที่ผมเล่นนะ ผมชอบ Island
Reminder,
แต่ว่าไม่ได้
please keep an eye on your
Super Sleeper Hit
popcorn and Bloxy Colas left unattended may be consumed without
คืออะไรครับไม่เข้าใจ เกมที่ผมรู้จักเหรอ
J party.
อืม Super Doom Bricks ไปแล้วกัน Doom Bricks ต้องการ confirm ใช่ไหม นี่กด อ๋อ เราสามารถเปลี่ยนโหวตได้ อ่ะ Tower Defense โอเคละ ไอคนนี้โอเคละ อันนี้ก็โอเคละ Piggy Song ไอ Piggy โอเค Island โอเค อ๋อ เราเลื่อนไม่ได้ต้องกด ต้องกดอันนี้เฉยๆ อันนี้ก็ Doom Sprite อะไรก็ได้ โอเค กดโหวตครับ โอเค แล้วก็จะได้ เออตัวของ ตัวเข็มกลัดมาแล้วนะคะว่าเราอะได้เราได้โหวตของ Bloxy Award ไปแล้ว วันที่จะประกาศผมผล ไม่ใช่ผม วันที่จะประกาศผล
Please keep an eye on your belongings. Popcorn and Bloxy Colas left unattended may be consumed
มายี่สิบสี่ พี เอส ที นี่คืออะไร
J Party.
เดี๋ยวขอ search แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย โทรศัพท์ก็จะแบตหมดแล้วแป๊บหนึ่ง พี เอส ที น่าจะเป็นแบบ จี เอ็ม ที อะไร พี เอส ที น่าจะเป็น Pacific อะไรปะ เป็นแบบหน่วยเขตเวลา พี เอส ที หน่วยอ่าจริงด้วย พี ที ย่อมาจาก พี เอส ที เส้นเวลามาตรฐานแปซิฟิก แล้วถ้าแปซิฟิก แล้วถ้า จี เอ็ม ที อะ จี เอ็ม ที อะ จี เอ็ม ที คืออะไร จี เอ็ม ที นะครับ Greece เหรอ Greenwich
Now arriving at the Roblox
เออ น่าจะใช่แหละ Greenwich
When boarding the ship,
เออ โซนเวลาของไทยคืออะไร
and the platform. Your safety is our utmost
น่าจะแปซิฟิกปะ
We would hate for someone to go
เดี๋ยวผมขอ search แป๊บหนึ่ง ไทย จี เอ็ม ที ไทยเร็วกว่ากว่าเจ็ดชั่วโมงของ จี เอ็ม ที ครับ จี เอ็ม ที จี เอ็ม ที แล้ว นี่ จี เอ็ม ที คือ จี เอ็ม ที อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ จี ที เอส เอ้ย จี เอส ที นะครับ นั่นก็จะเป็นไทย จี เอส ที ถ้า
For your safety,
เอออ๋อ
arms,
จี เอส พี เอส ที ย่อมาจาก Pacific Stand Standard Time นะครับ
Attention
รอแป๊บหนึ่งครับ
passengers.
จี เอ็ม ที
See any
จี เอ็ม ที นั่นก็จะเป็น
by the way,
อ๋อ ประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ
times one,
จี เอ็ม ที บวก เจ็ด ชั่วโมง
report them to a member of our staff.
ก็จะ เป็น เท่าไหร่แปดบวก เจ็ดสิบห้า
Thank you for your cooperation.
สาม เอ เอ็ม น่าจะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบแบบพวกแบบจอ กดดูได้ อันนี้คืออะไร อืม อันนี้เป็นบ้านฮะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เป็นปืนบิ๊กเหมือนของบิ๊กเพนบอลวะ อันนี้เป็น Bloxy Cola เอามาละ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้คือ กดเข้าไปได้ เข้าเรือ อู้ เอฟเฟกต์เข้าเรือนี่ อือหือ ไม่ธรรมดานะคะ เฮ้ย เอาอย่าออกสิ ออกทำไม
Attention all passengers. If you see any suspicious characters by
คือมองบนเลยเนี่ย มองบนบน บนจะม้วนไปอยู่ตรงโบเอียอีกแล้วนะ
Thank you for your cooperation.
อันนี้คือเราเตะได้ไหมไอ้บล็อกโคไอ้บล็อกลอยฟ้าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เตะได้ เตะได้นะครับ แต่ว่ามันจะลงมาไหม นั่นแหละคือประเด็น เหมือน Big Paintball เลยเนาะ อันนี้หมูน่าจะเป็นพิกกี้ อันนี้ Happy House นี่เตะได้ แล้วขึ้นไปอยู่บนนี้ได้ด้วย เตะ เตะได้ ไป อีกอันนึงมาลอยมาชนแล้วนะฮะ ลอยมาแล้ว กระโดดขึ้นไป ขอ ขอขึ้นหน่อย มันลอยฟ้าแบบทะเยอทะยาน นี่เรามาเล่นอะไรเนี่ย เรามารอแบบพวกแบบ
Inside the vehicle
เออ in process
Thank you for your
มันทำเป็นเหมือนแบบพวกวัดวัดวัด ทำเป็นเหมือนแบบพวกพิพิธภัณฑ์เลยเนาะ เนาะ นี่เดินได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจ ตกใจอ่ะ ดูดิมันคือแบบแบบเหมือนช็อตเลยอ่ะ คือตกใจเสียงอ่ะ ดูดิ มันแบบ ใส่ใจรายละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย ใส่ใจทำให้คน คือผมตกใจไม่ใช่อะไรหรอก ตกใจเสียงอ่ะ มา เดี๋ยวเรามา โอ้ย อีกหนึ่งนาที อันนี้เป็นแบบ
Your belongings. Popcorn and Bloxy Colas left unattended may be consumed with.
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กับป้ายกันก่อนนะคะ โหป้ายเต็มหมดเลยอ่ะมีคนแบบ มาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับป้าย จี เอ็ม ที ก่อน Thanks for vote
For your safety, please keep your arms, legs, and bacon hairs inside the vehicle at all times. Thank you for your cooperation.
เอามาถ่ายรูป โอ้โห มีแบบมีเสียงพูดด้วยนะ มีเสียงพูดด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวหนีไปก่อน เอามาละเดี๋ยวตกเครื่องอีก แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในตัวเครื่องที่มันจะขนส่งอะไรเราไปก็ไม่รู้อะ Appear a passing through watching passing through มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเรา เป็นคนแรกที่เข้ามาหรือเปล่า อีกสิบสี่นาทีสี่สิบนาทีเอ้ยสี่สิบนาทีนั่นก็เกินไป
Attention all passengers. If you see any suspicious characters by the name of one times one times one times one, please report them to a member of our staff immediately.
อันนี้เป็น
Thank you for your cooperation.
ล็อกหน้าจอ นี่เป็นแบบ ลำน้ำ เราจะพูดมัน คืออะไรเนี่ย มันคือเต่าเหรอ เนี่ย นี่เป็น หน้าจออีกสิบสี่นาที นี่ อันนี้เป็น แบบ ยานอวกาศลอยฟ้า ใช่ไหม มันก็ไม่ได้ลอย อ่าเป็นเรือแล้วกัน เราเรียกว่า เราเรียกว่ายานแล้วกันนะ
Now arriving at the Roblox Research Center.
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ๋อ
When boarding the ship, please mind the gap between the ship and the platform.
มืด จัง โปรเต เตอร์ เออ
Your safety is our utmost priority. We would hate for someone to go.
อู้มี มีการสั่นสะเทือนนะครับ Roblox อีกแล้วนะ Roblox คือต้องอ้อมไปสุด สุดขอบโลก ล็อกหน้าจอ ถึงยัง เนี่ยถึงละถึงละ มันเป็นอะไร มันคืออะไรครับ เรามาดูกัน เป็น Research Lab มีคนทำงานซะด้วย เรามาจอดข้างใน โอ้ไม่ให้กดด้วย
And welcome to the Metaverse Transit System.
อันนี้คือ หน่วยแบบ หน่วยทำ นี่คืออะไร หน่วยแบบ research มี แมว อู้มีคนโดนช็อตฮะ แมว มีแมวว่าเนี่ย ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซูมก็ไม่ได้ อันนี้เป็นอะไร เหมือนผมได้ยินใน ที่มันบอกประกาศต่างๆฮะ เหมือนบอกว่า ถ้าคุณเจอแบบ ตัวละครที่แปลกประหลาดโปรดแจ้งเราอะไรเงี้ย นี่ Adopt Me น่าจะ เดี๋ยวเราจะกลับในอีกสิบนาที เอ้ยสิบวิเดี๋ยวเรามาดูกัน จะโดนช็อตเหมือนเดิมป่ะ
Roblox cultist left unattended and soon is on board the project.
เจ๋งนะ เจ๋งมาก คือปกติ Bloxy Award มัน Bloxy นะฮะ มัน ไม่ได้โหวตใน map นะฮะ คือครั้งนี้มาแปลก อ่ะ นี่คือคือนั่งเรือกลับ นั่งยานกลับนะ เย้ เรากำลังกลับแล้ว เรามาดูยานกัน โอ้ ยานนี่ เรียกว่า ลอยแบบ ลอยฟ้ากันเลยทีเดียว โอ้โห มี มีการกระตุกฮะ มีการกระตุก อุ้ย ผมชอบแสงอะ มันแบบ มันหมุนไปตาม character ที่ผมหันเลยนะ อ่ะ มาแล้ว แปลออกครับ โอ้โห มี กระเด็น กระเด็น กระเด็นไหมล่ะ กระเด็นไหมล่ะ ผมจะถ่ายรูป เอาบูธนี้ก็ได้ คนนี้อย่านะ อันนี้ก็ได้ อื้อหือ มี คนมาถ่ายรูป แหม สวัสดีครับ นี่เอามา เอามาถ่ายรูปกับเอ เอ เฮ้ย ขอให้ถ่ายรูปก่อน ไม่ โอ้ย เอามาถ่ายรูปกับ เมืองนี่ก็ได้
For your safety, please keep your arms, legs, and bacon hairs inside the vehicle at all times.
เมือง สุดสวย เมือง แบบ
Thank you for your cooperation.
ติดกัน สาม สอง หนึ่ง แชะสะอ่ะ เอาวิวนี้บ้าง สาม สอง หนึ่ง แชะ โอ้ไอ้นั่นตึกสูงมากเลยนะน่ะ มาละ โอ้ย สาม สอง เออ อย่างเงี้ยถ่ายยังไงให้ไม่มีคนแค่นี้นะ อย่าขยายมาก อ่ะ สาม สอง หนึ่ง แชะ สาม สอง หนึ่ง แชะ เอาช็อตแรก
Attention all passengers. If you see any suspicious characters by the name of one times one times one times one, please report them to a member of our staff immediately.
โหสวยมากเลยนะตรงเนี้ย สัก สวิตช์ ทำวันทำวันเลย
We thank you for your cooperation.
มา เดี๋ยวเราไป ดูกัน นะครับว่า โอ้มือ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น map ของ Bloxy Award ในการโหวตนะฮะ ใครอยากโหวต Bloxy Award มาโหวตกันเยอะๆนะ เพราะว่า เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของ Roblox Bloxy Award ผมก็ไม่เคยโหวตเหมือนกันนะ แบบช่วงนี้ก็อยู่บ้าน ไม่มีอะไรทำก็เห็นข่าวมาก็อืม ก็โหวตหน่อยก็แล้วกัน จะเกมที่เราชอบจะได้แบบถูกอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ถูกหวย ฟังเป็น
Arriving at the Roblox Research Center.
เราจะได้แบบ เห็นแบบเกมที่เราชอบไปอยู่ในชาร์ตอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็มาโหวตกันเยอะๆนะ พิมพ์มาเลยว่า Bloxy Award นะ
Is our utmost priority.
Bloxy Award อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชื่อ
For someone to go.
map กันอีกที เออ Bloxy Award นะฮะ เขียนแค่ Bloxy Award หรือ นี่ map หน้าตาเป็นนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นยังไง นี่ พิมพ์ชื่ออันนี้ก็ได้ พิมพ์ชื่อ อันนี้นะฮะ นี่หน้าปกเป็นนี้ หน้าปกเป็นคนถือโล่ มา ก็ประมาณนี้นะฮะ เกมไม่ใช่เกม map ที่มีชื่อว่า Voting แปด ของ Bloxy Award ครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้ว อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้ เพราะว่าช่วงนี้คอนเทนต์ไม่ค่อยจะมีแล้ว นะฮะ ดองคลิปกันเป็นซะส่วนใหญ่ แล้วก็ Happy Chinese New Year กันอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ผ่านมา ไม่ต้อง Happy New Year กันแล้วเลย เพราะว่าผ่านมาแล้วนะ คลิปนี้อัดเมื่อวันที่ตรุษจีน โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับ บ๊ายบาย